เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เปลี่ยนท่อมาใหม่ เปลี่ยนมาวันสองวันแล้วยังไม่ได้ไปลองเลยวันนี้เดี๋ยวจะไป test กันโอ้โหแต่ว่าแบบ ลั่นบ้าแล้วแบบระเบิดเหมือนแบบอยู่สงครามเวียดนามอ่ะ ชิบหาย โคตรจะดังเลย เสียงตอนมันระเบิดนะพุ่งพุ่งพุ่งอย่างกับปรมาณู มาเดี๋ยวไปลองหวดกันดู ตอนนี้เปลี่ยนท่อมานะรถโชว์โค้ดอยู่ ต้องเอาไปลบก่อนเพราะว่า มันต้องถอด servo มันออกมันก็เลยขึ้นโค้ด เดี๋ยวไปลบออก ไปบอกได้ว่าตดแบบบ้าพลังอ่ะ ไป ไปเร็ว เฮ้ยไอพี่ตอนไอพี่ตอนมันระเบิดอะไฟมันออกปะ ออกเป็นลูกเลยเหรอ เฮียโคตรดังเลยนะ เสียงโคตรดังเลย เนี่ยถอดถอดใส่ท่อแล้ว servo มัน ขึ้นโชว์นะต้องไปลบสามร้อยบาท ไม่รู้ต้องใส่ตัวหลอกหรือว่าตัวหลอก servo ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมลองผ่อนให้ดู <laughs> เนี่ยเสียงแบบ ดังมากอ่ะเหมือนใครมาจุดประทัดอ่ะ ดูดิ แค่แบบผ่อนคันเร่งนะ โอ้ เสียงโคตรดังเลย เออ โอ้โห ว่าเอสพันตดเยอะแล้วนะอันนี้แบบ แต่ว่าอันนี้เสียงมันจะไปไม่เป็นในรอบสูงนะ เสียงดังมากตอนนี้ เดี๋ยวกูปวดหูมากเลย โอ้ ตดบ้าไปเลย ตอนนี้เสียงภายนอกไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ ได้ยินแต่เสียงท่อกับเสียงตดของรถเนี่ย คือถ้าเราผ่อนใช่ป่ะแล้วเราแบบ กระโดกกระโดกนิดนึงอ่ะ มาเลย เติมนิดๆเติมนิดๆอ่ะ เนี่ยนะ ผมขยับคันเร่งนิดเดียว แม่งป้อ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 ง ถ้าผ่อนเฉยๆไม่เป็นนะ ถ้าเนี่ยปล่อยเลยไม่เป็น แต่ถ้าขยับคันเร่งขึ้นอ่ะเป็น มันคือระบบอะไรของมันวะเนี่ย ปล่อยปล่อยไม่เป็นแต่ถ้าปล่อยแล้วขยับ เอาเรื่องจัด เสียงมันเล้าดีนะพอเปลี่ยนท่อแล้วอะ แต่เนี่ยต้องไปลบโค้ดอีกปวดหัวชิบหาย พอดีว่า servo อะมันท่อมันต้องถอด servo ออก โอ้ โอ้ยมันก็ขี่มันนะเนี่ย แต่ ชักจะรำคาญเสียงตดแล้ว มันดังมากแบบดังมากๆดังเหมือนจุดประทัดอะ ดูฮะ โอ้โหมันก็อยู่ในสงคราม ใช่เหรอ เนี่ยตอนที่ผมพูดอยู่นะเสียงตัวเองผมยังไม่ได้ยินเลยแทบไม่ได้ยินเลย โคตรจะดังเลย โอ้ย ยังไม่ชินรถนะยังไม่กล้าขับเร็วเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห จะดังไปไหนวะเนี่ย เบรกห่วย โคตร เบรกเบรกไม่ให้ความมั่นใจเลยอะ เบรกแบบ ให้ความ ไม่มีความมั่นใจในการเบรกเลยอะ เพราะมันเอาไม่อยู่จริงๆอะ ไม่รู้จะทำไงวะนอกจากต้องเปลี่ยน แต่ขี่สนุกดีฮะ พอขี่เป็นแล้วอะ โหรถ รถแม่งไม่มีความนุ่มนวลอะไรเลย สำหรับใครชอบแบบ ดิบดิบดุดุนะผมว่า R1 น่ะได้เลย อีกอย่างหนึ่งรถ รถไม่มี engine brake เลยอะ น้อยมาก โอ้ย ขี่มันเนี้ย มันเล้าไอ้ตรงเสียงระเบิดเนี่ย แต่ถ้าเยอะไปมันก็น่ารำคาญนะ อันนี้คือ กำลังใช้มาสมาธิในการขับมากเลย เพราะเบรกมันไม่ค่อยดี เบรกมันแบบ เกี่ยวไม่อยู่เลยอะ โอ้ย โอ้ย โคตรเล้าเลย แต่ยัง มันยัง ให้ความมั่นใจไม่เต็มที่นะอาจจะด้วยเพราะเบรกด้วยแหละ ยังไม่กล้ากดมากอ่ะมัน ยังเข้าถึง feel เบรกมันไม่ได้ฮะ มันมันไม่ค่อยเอาไม่ค่อยอยู่อ่ะผมกลัว เอา safe ไว้ก่อนแล้วกันเอาที่เราไหวอ่ะ แต่ถือว่าถ้าขี่เป็นขี่สนุกแน่นอน เอาเรื่องเลย บ้าไปเลยระเบิด ดูดิ ตอดอ ฮะเดี๋ยววันนี้เราไปต่างจังหวัดกัน โอ้ บ้าไปเลย ระเบิดบ้าไปเลยป่ะบุ๊ก
ฮะ
ระเบิดบ้าไปเลย ฮะ
ถอดถุงมือก่อนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ก็ได้
ไฟลุกป่ะไฟเยอะป่ะ
ฮะ
ไฟลูกใหญ่ป่ะ ไฟอะลูกใหญ่ป่ะ
ไม่มัน มันมันยาวแต่มันมันมันไม่สว่าง
อ๋อมันพุบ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 เป็นสีอะไรสีฟ้าหรือสีแดง
สีฟ้า
อ๋อ
ฟ้าแต่มีแดงอ่อนๆอ่ะ
อุ้ย เตะรถไอพี่ คุณมาจอดอะไรตรงนี้
ถุงมืออะ ไม่ใส่แล้วไอ้เหี้ยบิดไม่อัด
พี่ดอนสวัสดีพี่ สวัสดีครับ
ไม่จะเจอคันนี้ว่ะ
เร็ว
ฮะ ขี่ยากสัตว์ โอ้
เสียงนี่ มานี่รู้แต่ไกลเลย
ยามาฮ่าอย่างนี้แหละโค้ดขึ้น
เออนี่แม่งโค้ดขึ้นง่ายมากเลย ไอพี่ไอโค้ดขึ้นนี่มันปกติใช่ไหม โอ้โหอะไรวะ
ได้ลบได้เนี่ย ยามาฮ่านี่ตั้ง stand start ไม่ได้นะพี่
ทำไมอ่ะ
โคตรขึ้นเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ตั้ง stand start ใส่เกียร์หนึ่งไม่ได้
อ่าใช่
รถอะไรวะเนี่ย
ถ้าล้อหมุนเปล่าไอ้อะไรวะ traction ไง
อ๋อ
พอโค้ดขึ้นปุ๊บ คุณเปลี่ยนโหมดไม่ได้เลย
แล้วเนี่ยผมเข้าเข้าโหมดไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่โหมด race ไว้ตลอดเวลา โหมดแรงสุดอะ
อ๋อ
ไม่งั้นเปลี่ยนโหมดไม่ได้พอขึ้น
แล้วมึงจะสตาร์ททำไมเนี่ยเออเออเราก็ดังละ
คุณไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ ไม่แรงบ้าอะไรลองขับดูก่อน เฮ้ยแรงต้องรอให้มันรอดมันถึง
โล่ง
เดี๋ยวลองขับดู อ๋อเอานั้นเอาอันนี้